มึงพากูขึ้นเครื่องบินอ่ะ
อ่า
แล้วพอกูขึ้นไปนั่งเรียบร้อยแล้วมึงเดินมาบอกกูว่าน้ำมันหมดอ่ะ อืม อืม อืมเล่นดีไว้ใช้ได้ใช้ได้
เนี่ย นี่นะพี่
เอ้ยแล้วเพลงอ่ะ
อันนี้ไงผมเลยได้นี่
ไม่ใช่แล้วไม่ร้องเหรอ
ฮะ
ไม่ร้องเหรอ
เราไม่ได้นี่ ผมเลยได้นี่
กูค้าง ขอนี้ถึงได้ไหม
นี่เนี่ย
ขอนี้ถึงได้ไหม ขอนิดหนึ่งนะ
อ๋อ ว่าเลยนะ
ถือว่าทำบุญอ่ะ
It's a fun in the morning. It's a name to go. It's a number can don't say. Good tip, get tip, get tip. It's a 9 in the morning. Ooh, yeah. It's a money got to. It get to bed. And you gonna put it California. It's the money get. It's the money get.
อันนี้ชื่อเพลงอะไรนะอินิมานิเก
ที่ผมฟามาดู นี่ชอบกินปลาแน่เลยนี่เห็นย่างปลาเนี่ย
โอ้ปลาตัวใหญ่นี่
โหนี่นะหาปลาเกิดมากเลยนะ ปลานี่นี่ตัวเล็กไอ้ ผมหานี่ตัวใหญ่กว่านี้อีก
โอ้
ที่บ้านผมนี่นะ
ทำไม
บ้านผมนี่มีที่ดินเยอะมากเลย
โอ้ใช่
ผมปลูกหมากนี่ไว้กินเองนี่หมากกินเองนี่เยอะมากเลยผลไม้ล่ามาเนี่ย
โอ้
ไปอยู่กับผมได้นะ ป้าเหมือนไปอยู่กับผมนี่สบายเลยผมทานให้ทุกอย่างเลยไม่ต้องทานอะไรเลย
เขาไม่ชอบพี่หรอก เขาชอบโคฟังเพลงเชื่อดิเขาชอบเพลง
ชอบฟังเพลงเหรอ
ใช่
ร้องเพลงสักทีเถอะอยากฟัง
ได้เลยเดี๋ยวผมจะร้องให้ฟัง
เขาจะชอบจริงเหรอ
สักที โอ้แม่เทพธิดาหล่นฟ้า จะหล่นมาตั้งแต่สวรรค์สันใด คือเหตุผิดกฎของพระอินทร์ตั้งไว้ เขาจังได้ส่งเจ้าลงมา เป็นบุญตาที่อายได้พบได้พอ เป็นบุญหลายกันอายได้เจ้ามาเป็นแฟนที่จับมือจุงแขนกันยาว อ้าวลูกพี่ทำไมเขาไม่คุยกับเราเลยนี่
ยิ้มอย่างเดียวเลย ไปเลยเนี่ยพูดอะไรไม่ยิ้ม
ทำไมเขา
อย่างเดียว
ทำไมเขาไม่คุยกับเราเลยนี่
น้องเขาไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินยังไงอ่ะ
น้องเขาไม่ได้ยิน
อ่ะ
ไม่ได้ยินเหรอ
เออเขาพูดไม่ได้
อ้าว
โอ้ ร้องเพลงนี่
ผมก็บอกว่าผมเก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้
ผมก็อุตส่าห์ร้องเพลงนี่ผมเป็นจิตสานี่
ถึงเวลาที่มึงกับกูจะต้องเจอกันว่ากันตัวนี้แหละ
ได้เด้อเดี๋ยวพี่
บอกไว้ก่อนเลยรอบนี้นี่ใครแพ้นี่นะ ให้เรียกลูกน้องเลย
ได้เลย
ว่ากาเอาเปล่า
ใส่เกียร์เป็นไหม เอาง่ายๆนะ นี่คือเกียร์นะครับดันมาข้างหน้าก็รถมันก็จะไปข้างหน้านะครับดันถอยหลังก็จะถอยหลังถ้าตรงกลางเนี่ยเป็นเกียร์ว่างนะครับผมจะอธิบายไวๆนะชัดๆอันนี้คือกุญแจ
เเปิดปั๊บ
เปิดปั๊บ กำเบรกกดนี่รถสตาร์ท
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดีชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand land of smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยาก
จะไปไหนอะ
ปัตตานี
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 มันเหลืออีกรอบนึง
พี่แพ้ผลแล้ว
ฉันเลยมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทยฉันเลยมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทยฉันเลยมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย
หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้หลอกดีมาก
กูได้เกิดแล้วกูจะเกิดวันนี้วันนี้วันนี้กูต้องดังเฮ้ยเฮ้ยตาย โอ้ ใครสกัดดาวรุ่ง ขอเห็นหน้าหน่อยดิใครวะ
อาบปื้เลย ลืมปื้ดู แพ้เลย ปื้เกตตาซื้อได้วันละ80 บาทนะ
กูบอกมึงแล้วว่าอย่าขับรถเร็ว
ผมเบะอ่ะผมไม่รู้ว่าอันไหนเบะดูผมก็เลยโก้เลย น้ำเตือนน้องสูงเพียงแสงลง น้ำเตือนน้องสูงเพียง แสงลงเย็น กาลินา
นาฬิกา
นาฬิกา
บอกเวลา อย่าเตือนว่า เวลานอน
กูไม่นอนแล้ว กูไม่นอนแล้ว
เรียนจบแค่ต่ำต่ำอาชีพที่ทำเลยห้อยต้องแต่ง เกิดเป็นคนขายแรงทำงานตำแหน่งรับจ้างแลกเงิน เดินทางจากกทวเข้ากทมแบบพอ
นี่ตะเพียน
กัดเลยนะ
กัดเลย
มันอร่อยแบบประหยัดไม่ได้เลยลูกพี่
ตลก จากว่าหนองปือ ลองมาตรวจสอบหน่อย โอเค
ทำไงดีลูกพี่
กินไป เขาไม่ได้ทำอะไร
เขาแจ้งแล้ว
เขาก็มากินข้าวไง
เขาแจ้งความอะไรนะเขาได้ยินผัวได้ยินลูก
เอาบัตรมาเปล่า
ไม่ได้เอามาด้วย
เป็นไรหรอก
ผมลืมเอามาจากบ้านนี่
ใช่ปะเนี่ย ใช่ปลาตะเพียนปลาสวายปะเนี่ย
ใช่ไหมใช่ครับ
ขอถ่ายรูปด้วยหน่อย ขอถ่ายรูปด้วยหน่อย
ได้ได้ครับได้ครับ หมดเลย
โอเค โอเค
กูเห็นมึงกินไก่ทั้งน่องเลยนะเมื่อกี้ มึงกลืนลงไปทั้งน่องเลยเหรอ
ติดคอนี่